ข่าวดีสำหรับชาวไทยครับ บริษัท Workpoint Entertainment จำกัดมหาชนครับ ได้ถูกเสนอเข้าชิงรางวัล สุดยอดแห่งเอเชียอย่าง Asian Television Awards ครั้งที่ ยี่สิบเก้า ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ โดยมี สาม รายการด้วยกันที่ถูกเสนอเข้าชิงนะครับผมนะ โดยมีดังนี้ครับ รายการแรกครับ รายการ genwit อัจฉริยะพันธุ์ใหม่ ถูกเสนอเข้าชิงรางวัล Best Quiz or Game Program หรือถ้าเป็นชื่อภาษาไทยก็คือ รายการเกมโชว์ควิซโชว์ยอดเยี่ยมนะฮะ สอง แฟนดอมพันธุ์แท้ครับ ถูกเสนอเข้าชิง สอง รางวัลด้วยกันนะครับ คือ Best General Entertainment Program หรือรายการให้ความบันเทิงยอดเยี่ยมฮะ และ Best Quiz or Game Program นะ แล้วก็รายการรายการสุดท้ายครับ รายการของพี่หม่ำนี่เองนะฮะ โจ๊กตัดโจ๊กต้นฉบับสลับเพลง ถูกเสนอเข้าชิงรางวัล Best Music Program รายการเพลงยอดเยี่ยมนะฮะ โดยรางวัล Asian Television Award ครับ เป็นเวทีประกาศรางวัลที่ยิ่งใหญ่ และยาวนานที่สุดในเอเชียฮะ โดยจัดครั้งแรกเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก โดยคัดเลือกผลงานทางด้านรายการโทรทัศน์จากทั่วเอเชีย ไม่ใช่แค่รายการ ละครอะไรต่างๆ ที่เป็นให้ความบันเทิงเกี่ยวกับทางโทรทัศน์ก็ให้ครับนะฮะ จากทั่วเอเชียเลย เพื่อมาชิงความเป็นสุดยอดของเอเชียสำหรับครั้งนี้ครับจะจัดขึ้นวันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ เอ็ม เปก Studio กรุงจาการ์ตา ประเทศอินโดนีเซีย มาร่วมส่งแรงใจแรงเชียร์ให้รายการไทยได้สร้างชื่อบนเวทีอินเตอร์กันอีกครั้งนะครับ